ไฟไหม้โรงงานเกิดได้ยังไง เวลาเกิดข่าวไฟไหม้โรงงานขึ้นมาแต่ละครั้ง ก็จะเห็นว่าเสียหายกันอย่างหนักมาก และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าสาเหตุสำคัญของการเกิดปัญหาต่างๆ ในระบบไฟฟ้าโรงงานนั้นมีอะไรบ้าง 1. เกิดจากตัวผู้ใช้งานเอง ขาดความรู้และความเข้าใจอย่างแท้จริง ที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าโรงงาน และมองข้ามความสำคัญของผู้ดูแลระบบไฟฟ้าโรงงาน 2. ขาดความรู้ความเข้าใจในระบบแปลนไฟฟ้าโรงงาน ซึ่งอาจจะมีการต่อเติมระบบไฟฟ้าที่ไม่ถูกหลักวิชาการและไม่เป็นระบบก็เป็นได้ 3. ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่มีมาตรฐาน เน้นราคาถูกและก็ไม่เน้นคุณภาพด้วย 4. ขาดช่างเทคนิคไฟฟ้าที่มีความสามารถในการดูแลระบบไฟฟ้าโรงงาน ซึ่งบางทีนั้นไม่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งของช่างไฟฟ้าเลย ข้อ 5 ขาดการประสานงานที่ดีระหว่างฝ่ายผลิตและฝ่ายซ่อมบำรุง ทำให้เข้าใจผิดในการสั่งงาน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ 6. ขาดความเอาใจใส่และไม่ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบระบบไฟฟ้าโรงงาน และการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าโรงงานประจำปี ดังนั้นการตรวจสอบรับรองระบบไฟฟ้าโรงงานประจำปีนั้น จึงจำเป็นสุดๆ ที่ทุกโรงงานจะต้องมีค่ะ